เอ๊ะ ผมมาทำอะไรที่นี่นะ
จำไม่ได้
ผมจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรานัดคุณหมอไว้ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กัน เอ๊ะ เรานัดคุณหมออะไรไว้นะ สมองสมองไปหมดแล้ว สมองเสื่อมแน่ๆเลย เราเดินไปแล้วไปถึงตรงที่ที่เราจะทำแล้วอยู่ดีๆว่า เอ๊ะ เราเดินมาตรงนี้เราจะทำอะไรนะ
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าสมองเสื่อมไหมฮะ ระยะไหนที่ดูน่ากังวลที่สุดครับคุณหมอ
มักจะเป็นระยะที่สองนะครับ พฤติกรรมรุนแรง อาละวาดโวยวาย หลงทิศหลงทางออกไปนอกบ้าน อันนี้จะเป็นปัญหาในแง่ของการดูแลมากๆ อัลไซเมอร์เนี่ยจะเป็นโรคที่ทำให้ญาติผู้ใหญ่ของเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เป็นโรคที่ธรรมชาติสอนเราแบบนั้น
จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Believe หมอ or not นะครับรายการที่เราจะไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมาให้คุณผู้ชมกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กันที่ศูนย์สร้างเสริมสุขภาพสมองนะครับ ศูนย์ป้องกันและก็รักษาโรคสมองเสื่อมนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง เอ๊ะ ผมมาทำอะไรที่นี่นะ
อัลไซเมอร์
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ต้องไปรักษา
ผมจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอัลไซเมอร์กันนะครับ ในปัจจุบันนี้นี่นะครับการตรวจมันสามารถตรวจนะครับในตอนที่เราอายุสี่สิบห้าขึ้นไปแล้วเราก็สามารถรู้ได้ว่าโอเค เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือเปล่าด้วย รวมถึงใครที่อาจจะต้องดูแลคนที่เป็นผู้ป่วยโรคสมองเสื่อม มีวิธีการดูแลยังไง สร้างบรรยากาศยังไงวันนี้เรานัดคุณหมอไว้ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันเอ๊ะเรานัดคุณหมออะไรไว้นะ ไปแล้วไปแล้ว ผมว่าผมไปแล้วผมต้องไปเช็คแล้วฮะ อี พี นี้นะครับใครที่มีความกังวลว่าตัวเองจะเป็นโรคสมองเสื่อมก่อนวัยอันควรหรือเปล่านะครับ ตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมอครับนายแพทย์โชติวุฒิตันสิริสิทธิกุลครับนะฮะเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตเรียกชื่อเล่นเป็นคุณหมอ
ชัยครับผม
คุณหมอชัยโอเค คุณหมอเคยมีแบบลืมชื่อลืมตำแหน่งตัวเองอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
โอ้ยังไม่ถึงขั้น
ไม่ถึงขนาดนะคุณหมอครับโรคอัลไซเมอร์คืออะไรฮะ
ครับก็ถ้าถ้าเป็นทางวิชาการหน่อยก็คือโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เกิดการทำงานของสมองเนี่ยถดถอยลงนะครับเป็นโรคที่เกิดจากการที่มีพวกโปรตีนนะฮะผิดปกตินะครับที่เรียกว่าพวกเบต้าอะไมลอยด์เนาะซึ่งเป็นพวกของเสียจากการสันดาปของเซลล์เนี่ยนะครับมันมีการสะสมนะครับรวมไปถึงพวกโปรตีนที่ทำให้เกิดพิษต่อเซลล์ประสาทเช่นพวกเทาโปรตีนนะฮะ พวกนี้เนี่ยเมื่อมีการสะสมของโปรตีนต่างเหล่านี้เนี่ยเราจะพบว่ามีความสัมพันธ์กับการที่เซลล์สมองเนี่ยมีการถูกทำลายไปนะครับเมื่อเซลล์สมองถูกทำลายไปเนี่ยก็จะค่อยๆเกิดการถดถอยของการทำงานของสมองขึ้น อันดับแรกสุดเลยเรามักจะพบเรื่องของความจำก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ
ครับ
ความจำก็จะเป็นพวกความจำใกล้ตัวนะครับ ความจำเรื่องใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้น
อ่า
เมื่อโรคเนี่ยเป็นมากขึ้นก็จะเริ่มมีการเสื่อมถอยของการทำงานในลำดับอื่นๆ เช่น เรื่องของการใช้ภาษา
ครับ
เรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะครับอารมณ์พฤติกรรมเป็นต้นครับผมครับ
อือฮึ ก็จะลืมพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม ก็จะค่อยๆผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ๋อ ครับ ไล่ไปเป็น step เป็น level level ไป
ใช่ ใช่ครับผม
โรคอัลไซเมอร์กับโรคสมองเสื่อม มันเหมือนหรือต่างกันยังไงไหมคุณหมอ
ครับสำหรับคำว่าโรคอัลไซเมอร์นะครับกับโรคสมองเสื่อมก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
ครับ อือฮึ
คือคำว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยเป็นคำที่เราใช้เรียกเหมือนตะกร้าใบใหญ่นะครับใช้เรียกเรื่องของภาวะที่มีการทำงานของสมองถดถอยลงนะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งโรคสมองเสื่อมเนี่ยจะเกิดจากสาเหตุต่างๆได้แบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับ
ครับ
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่สามารถให้การรักษาได้เช่นโรคสมองเสื่อมจากพวกเนื้องอกสมอง
อ่า
หลอดเลือดสมองภาวะพวกขาดวิตามินหรือการติดเชื้อนะครับ
อือฮึ อืมอืม
ในกลุ่มนี้เนี่ยพบได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เราเมื่อเราให้การรักษาโรคที่เป็นสาเหตุก็ผู้ป่วยจะมีอาการดีขึ้นหรือหายขาดได้นะครับ
อือฮึ
แต่ในกลุ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคสมองเสื่อมเนี่ยจะไม่พบสาเหตุชัดเจนนะครับจะเกิดจากการเสื่อมถอยของตัวเนื้อสมองเอง
ครับ อืม
กลุ่มนี้เนี่ยมีโรคอัลไซเมอร์เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งนะครับพบได้ประมาณ
อื ม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับของโรคสมองเสื่อมทั้งหมด
ครับ อ่าฮะ
โดยรวมก็คือโรคอัลไซเมอร์นะครับเป็นสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมที่พบได้บ่อยที่สุดครับผม
อ่า คุณหมอครับ แล้วอันนี้เป็นยกตัวอย่างจากจากเคสของตัวเองนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมก็อาจจะมีหลายๆคนเป็นแบบที่ผมเป็นเหมือนกัน คือไม่รู้ว่า เอ๊ะ บางทีเราก็พูดเล่นๆนะฮะว่า สมองสมองไปหมดแล้ว สมองเสื่อมแน่ๆเลย ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะเดินไปทำอะไร
ครับ
ในที่ที่หนึ่ง เราเดินไปแล้วไปถึงตรงที่ที่เราจะทำ แล้วอยู่ดีๆว่า เอ๊ะ เราเดินมาตรงนี้เราจะทำอะไรนะ
ครับ
อย่างนี้เรียกว่าสมองเสื่อมไหมฮะคุณหมอหรือว่า
โอ้ ครับ
เริ่มสู่ภาวะการเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าครับคุณหมอ
ได้ครับก็ผมแนะนำว่าสบายใจได้เลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเองก็คงมีประสบการณ์นะครับกับสิ่งที่คุณพุทธได้เล่าให้หมอฟังนะครับว่า
อ่า ครับ
บางทีเราจะเดินไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
นี่เราเดินไปถึงที่แล้วเรากลับลืมลืมไปว่าเราจะมาหยิบอะไรอ่าต้องให้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะนึกออกหรือแม้แต่ว่าเรากำลังจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราถูกขัดจังหวะเช่นมีคนมาชวนคุย
ครับ อ่า ครับ อืม อือฮึ
เมื่อเรากำลังจะกลับไปทำสิ่งนั้นเรากลับลืมไปแล้วว่าเราทำถึงขั้นตอนไหนหรือเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับกรณีเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นแค่เหมือน
ครับ
forgetfulness คือเป็นลักษณะคือขี้ลืมนะครับอันนี้ไม่ใช่ลักษณะของโรคสมองเสื่อมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจจะจำตั้งแต่แรก
ครับ อือฮึ
คือไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่หรือเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่แต่ว่าเรามีเรื่องแทรก
อืม
เรื่องที่เราคิดในหัวเราหลายสิบเรื่องเลยในวันวันหนึ่งทำให้เราไม่ได้จดจ่อมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เราทำตรงหน้าเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้เป็นลักษณะของโรคสมองเสื่อมนะครับ
อือฮึ อืม ครับ ครับ ครับ
กลับกันนะครับถ้า มีลักษณะการหลงลืมบางอย่าง เช่น ผู้ปกครองผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับ ผู้มีอยู่ที่บ้านบางทีซักถามเราเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวไหนกันนะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งคุยเรื่องเดิมก็ถามเรื่องเดิมซ้ำๆ
อ่าฮะ
ผ่านไปอีกชั่วโมงหนึ่งก็ถามซ้ำๆ
ครับ
เรื่องเดิมๆวันหนึ่งหลายๆรอบนะครับ เหมือนกับไม่เคยได้พูดคุยกันมาก่อนเลย
อืม
นะครับ กรณีอย่างนี้เนี่ยแม้จะตั้งใจจำแล้วก็ยังไม่สามารถจดจำได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ทำให้เราสงสัยว่าจะมีอาการเริ่มต้นของพวกอัลไซเมอร์นะครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าแบบว่าชั่วโมงหนึ่งคุยเรื่องนี้ไปแล้วอีกชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดว่าเขากลับมาคุยอีกอีกชั่วโมงหนึ่งกลับมาคุยเรื่องนี้อีก
ครับ ครับ
ก็อาจจะ เริ่ม
เป็นสัญญาณเริ่มต้น
เป็นสัญญาณเริ่มต้นสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์
ใช่ครับ อัลไซเมอร์ใช่ครับถูกต้องครับ
ได้ด้วยโอเค
ใช่ครับ
คุณหมอแล้วอย่างของผมเนี่ยขอยกตัวอย่างอีกสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับคือเป็นดีเจด้วย <coughs> เป็นพิธีกรบางที
ครับ ครับ
สมมุติเป็นนักจัดรายการเป็นดีเจอย่างเงี้ยนะครับเรากำลังจะพูดกำลังจะเล่าเรื่องนี้แล้วอยู่ดีๆมันหายแวบไปเลยอะครับ
อ่าครับผม
อ่าประโยคที่เราจะพูดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นภาวะคล้ายๆกันไหมฮะขี้ลืมไหมฮะอย่างนี้
ครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นลักษณะของว่าอย่างของคุณพุทธเนี่ยโดยลักษณะงานเนี่ยมีความซับซ้อนนะครับวันวันหนึ่งเนี่ยต้องคิดในหัวเป็นสิบสิบเรื่องเลย
ครับ อ่า
ต้องมีการจัดลำดับความคิดความอ่านก่อนหลังนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยถ้าปริมาณงานที่เราทำเนี่ยเยอะมากเลย
อือฮึ
นะครับมันทำให้สมองมีอาการล้า
ครับ
และบางทีเวลาจัดลำดับเนี่ยมันเกิดอาการสะดุดไป
อืม
นะครับกรณีอย่างเงี้ยอาจจะเรียกว่าเป็นภาวะ overwork ก็ได้นะครับคือสมองทำงานเยอะเกิน
อ่า ครับ
มีหลายเรื่องให้คิดต่อวันมีหลายเรื่องให้ต่อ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 กัน
อืม
นะครับจนมันไม่ได้พักหรือล้าเกินไปก็ทำให้เกิดอาการเหมือนกับมัน
อือฮึ
blank หรือว่ามันมันสะดุดไปชั่วขณะพวกนี้มีได้ครับผมครับ
ครับ อย่างนี้เราควรจะดูแลยังไงแก้ยังไงฮะคุณหมอ
อ่าถ้าเป็นกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับอันดับแรกสุดเลยก็ต้องพิจารณาลดเรื่องของความความล้า
อือฮึ
นะครับอะไรที่เป็น stress เป็นความเครียด
ครับ
ต่อสมองหรือพวก overwork เกินไปเนี่ยต้องมีการจัดลำดับละนะครับลดปริมาณงานที่ทำลง
อ่า ครับ
หรือว่าช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำงานอาจจะต้องเอ่อมีการออกกำลังกายนะครับหรือพักผ่อนเพื่อให้สมองเนี่ย
อือฮึ
refresh ตัวเอง
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้
พักผ่อนก็ช่วยได้ไหมฮะ
ครับผม ช่วยได้ครับ
โอเคคุณผู้ชมครับงั้นเราต้องพักผ่อนกันแล้วฮะตอนนี้
ครับหรือพวก ครับ
<laughs> เราเล่นครับคุณหมอฮะต่อครับคุณหมอครับแล้วอย่างเงี้ยเราสามารถเรื่องอาหารโภชนาการมันช่วยเรื่องความจำไหมเช่นมักจะมีคนบอกว่ากินปลาเยอะๆสิจะได้ความจำดีจะได้ฉลาดช่วยจริงไหมฮะคุณหมอ
อ่ะพวกสารอาหารเนี่ยก็จริงๆแนะนำว่าคงไม่ต้องถึงขนาดว่าทานปลาตลอดนะครับที่เป็นพวกโอเมก้าสามแนะนำแค่ว่าทานอาหารที่มีประโยชน์
ครับ อือฮึ
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ
ครับ
นะจริงๆโดยหลักฐานแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ความจำเรา มีประสิทธิภาพนะช่วยเรื่องของการทำงานของสมองชัดเจนที่สุดเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ
อ๋อ
การออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์เนี่ยเช่น aerobic exercise วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยาน
ครับ อือฮึ
นะครับให้ได้สักวันละประมาณ สามสิบ นาที
อืม
สักสัปดาห์ละสามครั้งอันนี้มีประโยชน์ในการช่วยในการทำงานของสมองอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ส่วนอาหารคงเน้นว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับไม่ทานหวานมันเค็มนะครับทานอาหารที่เป็นเหมือนเอ่อทำให้สุขภาพเราทรุดโทรม
อือฮึ
junk food พวกนี้ให้พยายามหลีกเลี่ยงนะครับให้ร่างกายเราแข็งแรงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับผมครับ
อืม ครับ โอเค อ่ะลองไปทำตามกันดูได้เลยนะครับคุณหมอครับแล้วเอ่อความเชื่อที่ว่ายิ่งอายุมากขึ้นก็จะยิ่งมีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์จริงไหมครับ
ครับผม ครับ อ่าอันนี้เป็นความจริงนะครับผม
ครับ
โดยหลักฐานแล้วปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าในกลุ่มคนที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ
อือฮึ
จะมีโอกาสพบโรคสมองเสื่อมหรือภาวะอัลไซเมอร์ได้เนี่ยไม่เกินประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ในทุกๆ สิบ ปีของอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับจะมีโอกาสเกิดโรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า
อ่า
เช่นจาก หกสิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ปี
ครับ
นะครับอายุ เจ็ดสิบห้า ความเสี่ยงอัลไซเมอร์ก็จะเพิ่มเป็นประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อือฮึ
เมื่ออายุถึง แปดสิบห้า ปีเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึงเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมครับ
อืม ครับแล้วโรคอัลไซเมอร์นี่แบ่งออกเป็นกี่ระยะยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับผม ครับสำหรับโรคอัลไซเมอร์นะครับเราก็สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ระยะหลักๆนะครับระยะที่หนึ่งก็คือผู้ป่วยจะมีอาการเรื่องของการสูญเสียความจำระยะสั้นๆนะครับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปไม่นานนะครับแล้วก็จะเริ่มมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันเช่นลืมไปแล้วอย่างเช่นจ่ายเงินก็จ่ายซ้ำๆนะครับ
อืม
ลูกถามว่าไปทำอะไรนะครับก็จำไม่ได้
อือฮึ
ต้องมีการถามซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงอาจจะเริ่มมีความผิดปกติของการใช้ภาษา
อือฮึ
ใช้คำพูดผิดๆถูกๆนะครับ
อืม
ต่ออาจจะเริ่มมีการหลงทิศหลงทางนะครับซ้ายขวาอาจจะเริ่มมีการหลงลืมนะครับ
ครับ อืม
เมื่อระยะของโรคเนี่ยเป็นมากขึ้นเข้าสู่ระยะกลางนะครับระยะที่สองผู้ป่วยจะเริ่มมีการสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆเช่นลืมว่าสิ่งนี้ทำยังไงนะครับหรือทำไปทำไมเช่นไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายนะครับ
อืม อื ม อืม ครับ
แต่งตัวอาจจะเริ่มทำผิดๆถูกๆนะครับนะไม่ไม่ดูแลรักษาความสะอาดของตัวเองนะครับ
อา ครับ
พวกงานการต่างก็จะทำไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่สามารถจดจำสิ่งที่จะต้องทำในลำดับขั้นตอนต่างๆได้นะครับ
อืม
อารมณ์พฤติกรรมอาจจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับอาจจะมีความหงุดหงิดก้าวร้าว
อือฮึ อะฮะ
โมโหไม่มากขึ้นนะครับหรือแม้แต่สิ่งที่เราชอบพูดกันว่าอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ชายมีอาการของพวกตัณหากลับนะครับ
อื
เช่นอะไรล่ะไปแตะอังนะครับไปเรื่องของระแวงกลัวว่าภรรยาจะไปมีคนอื่นอันนี้อาจจะเป็นอาการว่าเขาเริ่มจะควบคุมการทำงานของสมองไม่ได้แล้ว
ม ครับ ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นเรื่องของอาการหวาดระแวงพวกทรัพย์สมบัติ
อา
ข้าวของห่วงข้าวของเงินทองกลัวหวาดระแวงกลัวขโมยจะมาขึ้นบ้านนะครับ
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็เป็นอาการทางอารมณ์พฤติกรรมซึ่งเราจะพบเจอในระยะ
ระยะกลางใช่ไหมครับอ๋อ
ถัดมาอัลไซเมอร์ระยะกลางใช่ครับ เมื่อโรคเนี่ยดำเนินเข้าสู่ระยะที่สามนะครับส่วนใหญ่ระยะนี้ผู้ป่วยจะเข้าสู่ระยะท้ายของโรคนะครับผู้ป่วยจะมีการ
ครับ อืม
ตอบสนองเนี่ยน้อยลงมากนะครับมักจะอยู่ในภาวะของผู้ป่วยติดเตียง
อือฮึ
ติดรถเข็น
อ๋อ ครับ
การพูดคุยสื่อสารลดลง การช่วยตัวเองต่างๆลดลง ขับถ่ายอุจจาระจะบอกไม่ได้และจดจำคนใกล้ตัวไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ เหมือนเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับกรณีสภาพระยะที่สามนะครับผมครับ
อะฮะ ครับ ระยะไหนที่ดูน่ากังวลที่สุดครับคุณหมอ
จริงๆต้องบอกว่าระยะที่เป็นปัญหามากที่สุดในการดูแลเนี่ยมักจะเป็นระยะที่สองนะครับ
อือฮึ
คือผู้ป่วยยังมีแรง ยังมีกำลังที่จะเดินไปนู่นมานี่
ครับ
ยังมีอาการบางทีถ้ามีพฤติกรรมรุนแรงอาละวาดโวยวายนะครับหรือจะเดินหลงทิศหลงทางออกไปนอกบ้าน
อา อือฮึ อืม
นะครับ อันนี้จะเป็นปัญหาในแง่ของการดูแลมากๆที่เราเจอเรื่อยๆเลย
ครับ
อย่างเช่นผู้สูงอายุเดินออกจากบ้านนะครับ ต้องมีการประกาศเป่าประกาศตามหานะครับอันนี้มักจะอยู่ในระยะที่สองนะครับครับผมครับ
อืมๆ ครับระยะที่สองนี่ถือเป็นระยะที่น่าเป็นห่วง
ใช่ครับ
มากที่สุดคุณหมอแล้ววิธีการสังเกตเราสังเกตอาการอะไรได้บ้างไหมครับว่าอาการแบบนี้น่าจะสุ่มเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ครับ
อืมจริงๆก็อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ถ้าถามว่าบุคคลกลุ่มไหนมีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์นะครับอันแรกสุดก็กลุ่มคนที่มีอาการนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปนะครับ
อะฮะ
กลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่หมอบอกเรียนให้ทราบว่าอาการหลักๆของอัลไซเมอร์ก็จะมักจะเป็นเรื่องของความจำ
ครับ
นะครับเช่นเรื่องของความจำที่ถดถอยลงโดยเฉพาะถ้าตั้งใจจำแล้วยังมีอาการลืมให้เห็นอยู่เรื่อยๆกลุ่มนี้มีมีความเสี่ยงนะครับอาจจะต้องมาตรวจพบกลุ่มที่สองก็คือคนที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นอายุเกินสักหกสิบห้าปีขึ้นไปนะครับกลุ่มนี้ก็จะเข้าสู่กลุ่มที่เริ่มมีความเสี่ยงและอาจจะมาตรวจคัดกรองนะครับกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีญาติใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะญาติลำดับที่หนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมีอาการของโรคอัลไซเมอร์นะครับ
อืม อือฮึ ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มที่ญาติใกล้ชิดเนี่ยมีอาการก่อนอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับก็จะเรียกว่ากลุ่มที่มีประวัติความเสี่ยงทางครอบครัวนะครับกลุ่มนี้ต้องพิจารณาเรื่องของการตรวจคัดกรองนะครับผม
อือฮึๆ อื ม ครับแล้วปัจจัยเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมหรือว่าโรคอัลไซเมอร์หน่อยครับมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ครับ ครับสำหรับปัจจัยเสี่ยงรับการเกิดโรคอัลไซเมอร์นะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นปัจจัยเสี่ยงกลุ่มที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
อือฮึ ครับ
เช่นหนึ่งอายุนะครับกลุ่มนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปเจ็ดสิบห้าปีแปดสิบห้าปีก็ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ
อือฮึ อืม
อันที่สองคือเรื่องของความเสี่ยงทางครอบครัวนะครับ
ครับ
เราพบว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยประมาณร้อยละห้านะครับก็จะมีความเสี่ยงทางครอบครัวโดยที่มีญาติใกล้ชิดเป็นโรคอัลไซเมอร์โดยเฉพาะกลุ่มที่อายุน้อยกว่าหกสิบปีนะครับแล้วเป็นอัลไซเมอร์ญาติใกล้ชิดก็จะมีความเสี่ยงนะครับ
อืม อืม ครับ
กลุ่มที่สองคือปัจจัยเสี่ยงที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเช่นโรคประจำตัวนะครับ
อา
คนไข้ที่มีโรคประจำตัวทางหลอดเลือดต่างๆเช่นหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะครับ
ครับ
เบาหวานความดันพวกนี้ต้องดูแลควบคุม
อืม
โรคต่างๆให้ดีนะครับเพื่อลดโอกาสเกิดโรคสมองเสื่อมในอนาคต
อือฮึ ครับ
กลุ่มที่มีการใช้พวกสารเสพติดนะครับกลุ่มที่มีอุบัติอุบัติเหตุทางสมองนะครับชกมวยเล่นกีฬาที่มีการกระทบกระแทกนะครับ
อา ครับ
กลุ่มที่ มีอาการเรื่องของการนอนกรนหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับ
อือฮึ
นะหรือกลุ่มที่ มีเรื่องของภาวะซึมเศร้านะครับขาดสังคม
อืม
ไม่ได้ออกนอกบ้านและเกษียณอยู่กับบ้านอย่างเดียวนะ
ครับ
วิตกกังวลซึมเศร้าพวกนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงนะครับ
อ่าฮะ
หรือสุดล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของพวกที่เราชอบพูดพูดกันเรื่องของมลพิษนะครับ
อ่าฮะ
พี เอ็ม สองจุดห้า พวกนี้ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์ขึ้นในอนาคตเหมือนกันครับผม
อ๋อ ก็มีภาวะความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
ปัจจัยเสี่ยงมัน
เยอะครับ
เยอะมากเหมือนกันนะฮะคุณหมอครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ้าว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองกันให้ดีครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มเป็นแล้วจะระยะแรกระยะกลาง
ครับ
วิธีการรักษา มีวิธีการรักษายังไงบ้างครับคุณหมอ
ได้ครับ
ครับ
ก็จริงๆก่อนจะไปถึงวิธีการรักษานะครับก็ขอแนะนำเรื่องของการตรวจก่อนเลยนะครับผม
ครับ อ่ะ ครับ
ครับในคนที่เราสงสัยนะครับว่าจะมีอาการของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะขอแนะนำให้ท่านมาตรวจคัดกรองที่โรงพยาบาลนะครับ
อือฮึ อือฮึ
นะเราจะทำการตรวจคัดกรองโดยการซักประวัตินะครับแล้วก็มีการตรวจร่างกาย
ครับ อืม
เราจะมีการทำแบบทดสอบประเมินความสามารถทางสมองนะครับ
อือฮึ
เพื่อประเมินว่ามีการทำงานของสมองลดลงจริงหรือเปล่านะครับ
ครับ
รวมไปถึงการตรวจทั่วๆไปตรวจเลือดนะครับแล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพื่อประเมินเรื่องของตัวเนื้อสมองนะครับและโรคอื่นๆที่ให้อาการคล้ายๆอัลไซเมอร์ได้นะครับผมรวมไปถึงว่าปัจจุบันนะครับที่โรงพยาบาลสมิติเวชของเรานะครับมีเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ใช้ในการตรวจคัดกรองอัลไซเมอร์นะครับ
อ่าฮะ ฮะ ครับ อืม อืม ครับ
โดยเทคโนโลยีนี้นี่นะครับจะเป็นการตรวจหาโปรตีนนะครับที่มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคอัลไซเมอร์
อืม
นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโปรตีนเหล่านี้เนี่ยเราจะทำการตรวจโดยการเจาะตรวจน้ำไขสันหลัง
ครับ
นะครับหรือทำการตรวจ เพทสแกน นะครับเพื่อประเมินโปรตีนต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นการตรวจที่เจ็บตัว
อ่าฮะ ครับ
นะครับมีราคาแพงและต้องมีการฉีดพวกสารต่างๆหรือเจาะตรวจน้ำไขสันหลังนะครับนะแต่ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำการตรวจหาโปรตีนก่อโรคเหล่านี้ในเลือดได้นะครับ
อือฮึ ครับ อ่า
นะโดยทางโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับนะได้ร่วมกับศูนย์โรคอุบัติใหม่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ
ครับ
สามารถทำการตรวจหาโปรตีนผิดปกติต่างๆเหล่านี้ในเลือดได้
อืม
ซึ่งให้ผลแม่นยำถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับการตรวจเดิมๆนะครับ
โอ้ ครับ อ่าฮะ
นะและสามารถทำนายการเกิดโรคล่วงหน้าได้ถึง ห้าถึงสิบ ปีนะครับ
โอ้โห
ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะทำการตรวจคัดกรองแล้วก็ให้ให้เวลาในการปรับเปลี่ยน
ครับ
หรือรักษาผู้ป่วยต่อไปในอนาคต
ครับ
ครับผม
อายุเฉลี่ยของคนที่ควรที่จะต้องมาตรวจคัดกรองเหมือนที่คุณหมอบอกเนี่ย ควรที่จะเริ่มอายุเท่าไหร่แล้วมาตรวจฮะ
ครับ จริงๆก็ถ้ามีอาการเนี่ยเราก็ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องอายุนะครับถ้ามีอาการเราก็แนะนำให้ทำการตรวจคัดกรองโดยเฉพาะการหลงลืมที่ที่มีปัญหาอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ อือฮึ อืม
ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
นะหรือว่าคนที่มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะเกินหกสิบห้าปีขึ้นไป
ครับ อืม
นะครับหรือคนที่อายุน้อยกว่าหกสิบปีแต่ว่ามีญาติใกล้ชิดเป็นอัลไซเมอร์นะครับกรณีเราก็แนะนำให้มาตรวจคัดกรองได้ครับผมครับ
อืม อือฮึแล้วถ้าอย่างแบบว่าคนที่อายุ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบห้า ตรวจได้ไหมครับคุณหมอ
จริงๆตรวจได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แนะนำให้ตรวจมากนะ เพราะว่ายังไม่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ครับ
อันนี้แนะนำให้ทำการ ดูแลสุขภาพทั่วไป ออกกำลังกาย
อ่า
แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่างที่หมอแนะนำไปจะดีกว่าครับผม
ครับ โอเค อาจารย์ครับทีนี้อยากให้พูดถึงเรื่องการรักษาโรคอัลไซเมอร์นิดนึงครับ
ครับ
ครับ
ก็สำหรับการรักษาโรคอัลไซเมอร์นะครับ จริงๆต้องบอกว่าโรคอัลไซเมอร์นี้เนี่ย
อือฮึ
ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาที่ทำให้ผู้ป่วยกลับไปเป็นปกตินะครับ
อืม
เป็นเพียงแต่การรักษาหลักๆก็คือการรักษาตามอาการเพื่อบรรเทาอาการผู้ป่วยนะครับ
ครับ
นะโดยปัจจุบันนี้การรักษาหลักๆก็คือหนึ่งการใช้ยานะครับ
อือฮึ
จะเป็นยาที่ช่วยเรื่องของการเพิ่มสารสื่อประสาท
อืม
เพื่อให้ผู้ป่วยมีสมาธิความจำดีขึ้นนะครับ
ครับ
รวมไปถึงการรักษาด้วยยาควบคุมอาการทางจิตประสาท เช่น อาการอย่างที่หมอบอกว่ามีอาการเรื่องของอาการหวาดระแวง
อ่าฮะ
อาการที่ว่าหงุดหงิดก้าวร้าวนะครับพวกนี้ก็เราก็ใช้ยาควบคุมนะครับ
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือเป็นการรักษาโดยการไม่ใช้ยานะครับ
อืม
การรักษาโดยการไม่ใช้ยานี่ก็ต้องอาศัยญาตินะครับเป็นผู้ดูแลหลักเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
หลักๆก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมให้มีความปลอดภัยแก่ผู้ป่วยนะครับ
อืม อือฮึ
รวมถึงจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ ให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถ
ครับ
ใช้สิ่งของต่างๆได้เป็นเป็นรูทีนนะครับ
อ่า
เป็น เป็นใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยไม่ลำบากเกินไปนะครับ
ครับ อืม
รวมไปถึงการช่วยเหลือในการจัดยา การดูแลตัวเองนะครับ
อือฮึ
ของผู้ป่วย อันนี้ก็เป็นแนวทางการรักษาหลักๆในปัจจุบัน แล้วก็จริงๆก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆในปัจจุบันนะครับ
ครับ
เช่นการรักษาด้วยการฉีดแอนติบอดีนะครับเพื่อไปทำการกำจัดพวกโปรตีนผิดปกตินะครับซึ่งถ้าในอนาคตมีเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มากขึ้นเนี่ยนะครับก็จะได้ทำการอัปเดตนะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ
ต่อไปในอนาคตครับผมครับ
โอเคอันนี้เป็นแนวทางการรักษานะครับ ทีนี้
ครับ
มีวิธีการยืดอายุสมองของเราไหมครับคุณหมอเราทำยังไงดีให้เราเป็นอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมได้ช้าที่สุดครับ
ครับ ได้ครับ จริงๆต้องแนะนำว่าไม่เฉพาะคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์นะครับคนปกติธรรมดาก็ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
หมอแนะนำให้มีหลัก สาม ดี นะครับ
ครับ
ดี ที่หนึ่งคือสุขภาพดี
สุขภาพดี
นะครับ ให้ทำการออกกำลังกายนะครับ
อ่า
แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
ครับ
ให้ดูแลรักษาโรคประจำตัวให้ควบคุมให้ดีนะครับ
อืม
รวมไปถึงเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ
ครับ
นะอันนี้เป็นเรื่องของดีที่หนึ่งคือสุขภาพดีนะครับ
อือฮึ
ดีที่สองคืออารมณ์ดีนะครับ
อ่า
ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ภาวะพวกซึมเศร้า วิตกกังวล
ครับ
นะครับ หงุดหงิดโมโหนะครับ ให้จิตใจแจ่มใสนะครับร่าเริงอยู่เสมอ
อือฮึ อืม
อันนี้ช่วยในการทำงานของสมองนะครับ
ครับ
ดีที่สามคือสังคมดีนะครับ
อ่า
ไม่ควรจับเจ่าอยู่กับบ้านนะครับเกษียณแล้วอยู่กับทีวีอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา
ครับ อือฮึ
นะครับ นั่งไถ Facebook iPad ไปเรื่อยๆ พวกนี้ไม่ดีนะครับ
ครับ
ควรจะมีสังคมนะครับ ลูกหลานเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับ
อืม
เพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์
อือฮึ
นะกับคนในสังคมนะครับ อันนี้ก็ช่วยในการทำงานของสมองนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจาก สาม ดี ก็คือจะเป็นเรื่องของการฝึกสมองนะครับ
อือฮึ
หมออยากให้ทุกคนมีกิจกรรมช่วยในการฝึกสมองนะครับเช่นการวาดรูปนะครับ
เช่น วาดรูปก็ช่วย
ช่วยครับผม
อ่าฮะ
มีงานอดิเรกมี เขียนไดอารี่นะครับ
ครับ
การ ทำกิจกรรมที่ช่วยฝึกสมองเช่นเล่นพวกหมากรุกนะครับปริศนาอักษรไขว้
อ่า
crossword คิดเลขพวกโซโดคุ
เล่น เล่น เล่นไพ่ได้ไหมฮะ
เล่นไพ่ก็ช่วยครับผม
ครับ
นะครับพวกนี้ก็ช่วยหมดนะครับ
อ่า
นะคือให้มีกิจกรรมที่ช่วยในการฝึกสมองเอาไว้นะครับก็จะช่วยให้สมองเราแข็งแรงไปได้นานๆครับผม
ครับ อ่าอันนี้เป็นวิธีการยืดอายุสมองของเรานะครับให้เสื่อมช้าลงนะฮะหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์ช้าลงบางคนอาจจะไม่เป็นก็ได้เนาะคุณหมอเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับผมครับ
โอเค ครับคุณหมอครับแล้วการเอ่อหา supplement มาทานเพื่อบำรุงสมองช่วยไหมฮะ
จริงจะบอกว่ายังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ
ครับ
ว่า supplement จะช่วยในการทำให้สมองในการทำงานดีขึ้นหรือว่าช่วยในการยืดอายุนะครับก็ถ้าจะหามาทานหมอก็ไม่ได้คัดค้านนะครับแต่ว่าสำคัญกว่านั้นก็คือการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอดูแลรักษาโรคประจำตัวให้แข็งแรงอยู่เสมอครับผม
อืมอืม ครับ อ่า ครับ อืม
ครับ
อ่ะย้อนกลับมาที่เราต้องขยันออกกำลังกายนะครับคือออกกำลังกายนี่ถ้าร่างกายของเราแข็งแรงนี่มันสามารถแบบดูแลร่างกายของเราได้จากทุกๆโรคเลยเนาะคุณหมอไม่ใช่แค่อัลไซเมอร์อย่างเดียวด้วยเนาะ
ครับผมครับ ครับผม
ครับคุณหมอครับคำถามสุดท้ายครับมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ที่จะต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ไหมครับ
ได้ครับ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าในทางพุทธเนี่ยนะครับ
ครับ
โรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่ให้โอกาสเนาะคนในครอบครัวเนี่ยได้ดูแลคนที่เรารักนะครับสมัยที่พวกเราเด็กๆนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลพวกเราตั้งแต่เป็นเด็กให้เราค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงวันหนึ่งที่เราแข็งแรงเราเติบใหญ่เราก็สามารถดูแลเลี้ยงชีพได้นะครับอัลไซเมอร์เนี่ยจะเป็นโรคที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเราญาติผู้ใหญ่ของเรา
อืม อืม ครับ
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ เป็นโรคที่ธรรมชาติสอนเราแบบนั้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของเราก็จะกลับไปเป็นเด็กนะครับ
อืมฮึ อืม
จะเป็นเหมือนเด็กที่ค่อยๆเด็กลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเคยดูแลเขาเคยดูแลเรามายังไงนะครับเราก็ได้โอกาสในการดูแลท่านนะครับแบบนั้น
อืมฮึ ครับ
ถึงจุดหนึ่งเราดูแลจนท่านกลับไปเป็นเด็กแรกเกิดเปลี่ยนผ้าอ้อมดูแลทำความสะอาดเช็ดตัวนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรียกว่าในทางพุทธเนี่ยก็ถือซะว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เราดูแลคนที่เรารักนะครับครับผมครับ
อือฮึ ครับ ครับผมโอ้คุณหมอตอบได้ ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูได้
ครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะดูแลตัวเองนะครับอย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับอย่างแรกเลยนะครับออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียดนะครับเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอายุเฉลี่ยมากขึ้นที่อยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะมีเป็นอัลไซเมอร์ได้ก็สามารถมาตรวจ
คัดกรอง
คัดกรอง
ครับผม
กันก่อนได้เลยนะครับอลองดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ อี พี นี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ให้กับเราได้นะครับ Believe หมอ or not นะครับส่วนใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอยากจะให้เราไปถามคุณหมอนะครับเกี่ยวกับเรื่องไหนด้านไหนก็แล้วแต่ส่งเรื่องของคุณมานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปปรึกษาเราจะไปถามคุณหมอกันนะครับเชื่อหมอเถอะถ้าไม่เชื่อหมอแล้วเราจะเชื่อใครนะครับเพราะเราไม่อยากให้ใครป่วยนะครับวันนี้ผมและคุณหมอนะครับเราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ